เจอกันกับบุ้งอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มียำผลไม้รวมเจมานำเสนอเนาะ เทศกาลเจเฮาก็ต้องกินอีหยังให้มันจี๊ดจ๊าดแหน่นิดหน่อยเนาะ จะได้มีรสชาติเนาะ ผลไม้หลากหลายเลย ผู้ใดมักอันใดก็เลือกเอาเลยเนาะ เดี๋ยวบุ้งจะยำให้เนาะ หน้าตาเป็นตาแซ่บขนาด บุ้งฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ้งเฮ็ดคลิปเด้อจ้า ยำผลไม้เจแซ่บๆ เฮากะพร้อมเสิร์ฟแล้ว มีวิธีเฮ็ดน้ำยำง่ายๆ บอกไว้หลังจากนี้แล้วเด้อจ้า ติดใจแน่นอนเลย หน้าตาวัตถุดิบที่เฮาจะใช้เฮ็ดยำเจแซ่บๆ เฮาเนาะ มีหยังแหน่เนาะ ผลไม้หลากหลายขนาดเลย มีองุ่น มีส้มแมนดาริน มีบักม่วง มีแอปเปิ้ลเขียว มีสาลี่ แล้วก็แอปเปิ้ลแดงเนาะ มีฝรั่ง แล้วก็มีแก้วมังกร ผู้ใดมักกินอันใดเลือกไว้เลย เม้นใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวบุ้งจะยำให้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งส่วนที่เฮ็ดน้ำยำ เฮาก็จะมีน้ำตาลปี๊บ มีเกลือ มีซีอิ๊วขาว มีพริกสับเนาะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ วัตถุดิบเฮาเตรียมพร้อมแล้ว เฮาก็ไปลงมือเฮ็ดเลยเนาะ บัดนี้เนาะ ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป คนที่บ่มีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลมะพร้าวแทนก็ได้เนาะ ใส่เกลือ เวลาเฮ็ดเนี่ยต้องให้เฮ็ดทีหลายๆ เนาะ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้เลย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่มันจะสูตรเจอยู่แล้วเนาะ ผู้ใดที่บ่กินเนื้อสัตว์นี่ เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้เลย เวลาเฮ็ดนี่เฮ็ดทีละหลายๆ แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอาออกมายำเนาะ เฮาก็จะละลายน้ำตาลปี๊บ ต้องเคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บมันข้นๆ เนาะ ผงชูรสนี่ผู้ใดกินก็ใส่เนาะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย ก็จะได้เพิ่มให้มันหอมๆ แล้วก็มันๆ ผู้ใดบ่มีมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ถั่วลิสงแทนก็ได้เนาะ มันก็จะคล้ายๆ น้ำปลาหวาน แล้วก็พริก พริกนี่ใส่ตามชอบเลย เฮาก็จะพักไว้เนาะ ให้มันเย็นๆ เนาะ ใส่องุ่นลงไป แล้วก็แก้วมังกร ใส่สาลี่ กะฝรั่งเนาะ แอปเปิ้ล ผู้ใดจะมักชิ้นจั่งใดกะเฮ็ดชิ้นตามชอบเจ้าของเนาะ แอปเปิ้ล ทั้งแอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดง กับผลไม้ต่างๆ ที่ใส่ลงไปในยำเนาะ บักม่วง แล้วกะส้มเนาะ ปกติอะ อาหารเจมันจะเป็นแบบอาหารจืดๆ มันๆ เนาะ เฮาก็แซ่บได้คือกัน แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม น้ำยำแซ่บๆ ที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะ เป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยบักนาว เมนูนี้ผู้ใดเปิดร้านอาหาร หรือผู้ใดเฮ็ดอาหารเจขายอยู่ เฮ็ดเป็นส้มตำเจขายนี่ เอาเมนูยำเจนี่ไปใส่ได้เลยเนาะ เฮาก็จะคลุกๆ ให้มันเข้ากันเนาะ เมนูง่ายๆ เลย เฮ็ดกินได้ซุมื้อเลย ปกติเขาเจ้าก็สิกินแต่ตำเจเนาะ เอาผลไม้มาเฮ็ดนี่บ่น่าเบื่อเลย แซ่บได้คือกันเนาะ บุ้งฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ้งเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า ยำผลไม้เจแซ่บๆ เฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ